ผมอาจจะขออนุญาตเรียกรัตนโกสินทร์ว่าไทยนะเพราะมันยาวนะ แล้วมันชินปากผมด้วยนะ อ้าว Soviet Union declare war กับอัฟกานิสถานว่ะ เอาจริงเหรอเนี่ย Soviet Union war กับอัฟกานิสถานอัฟกานิสถาน no faction อ๋อ มันก็เลยทำอย่างนี้เหรอ กูเข้าไปร่วมด้วยดีไหม ตั้งกองทัพเอเชียดีกว่า แต่เอเชียมันยาวไปเอา East Asia แล้วกัน กองผสมไปที่ใหม่เลย ขอตั้งเป็น East Asia E T East Asia East Asia กองกำลัง East Asia โอเค ไปที่นี่ อัฟกานิสถาน เผื่อต้องสู้ ไป ตรงนี้ให้เป็นชื่อว่าไทยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวกองทัพตรงนี้ ขอตั้งชื่อว่าไทยเลยไทยเดฟ เฮ้ยเซตที่อะไรล่ะ <laughs> เดฟเอาไว้บอกว่าป้องกันบ้านนะ ไทย เดฟโอเค ปากีสถานจะรับได้ไหมได้200กว่า แล้วอัฟกัน โดนโซเวียต สตาลินยังซ่าอีกเหรอเนี่ย ก็ยังไม่ได้บุกนะ อ๋อโดนทั้งไอ้นี่เลยว่ะโดนทั้ง ยูเนียนอาระเบียเลยว่ะเนี่ย โดนยูเนียนอาระเบียแบบเละเทะแน่ๆครับ ถ้าเราไม่ช่วยนะเราจะช่วยไหม มองไม่เห็นนะอยากเห็นเนี่ยตอนนี้ชายแดนมันกำลังขยับเขากำลังสู้กันอยู่นะแต่ผมมองไม่เห็นนะ นี่เราก็มาประชิดชายแดนละ พอไหม supply พอ ตรงไหนไม่พอตรงประเทศไทยเนี่ยไม่พอขอแก้เอ้ยมียิงกันแล้วได้ยินเสียงอ๋อนี่ไง พอเราเอากองทัพมาเราก็เห็นนะ อัฟกานิสถาน กำลังสู้กับโซเวียตกำลังสู้กับอังกฤษโซเวียตกับอังกฤษเป็นพันธมิตรกันนะครับใน จักรวาลนี้ <laughs> Start Record เอ้ยทุกคนผมลืมกด Record ว่ะแต่ผมจะเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยโซเวียตเนี่ย Soviet Union เนี่ย ของพวก United Arabia ครับเนี่ย United Arabia เนี่ยเขามาประกาศสงครามกับอัฟกานิสถานเว้ยแต่อัฟกานิสถานเป็นกลางใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรก็ประกาศสงครามไปเราไม่ได้ยุ่งแล้วสักพักหนึ่ง ไอ้ Soviet Union เนี่ยนะไอ้สตาลินเนี่ยมันมาประกาศสงครามกับอิหร่านเว้ยซึ่งอิหร่านเป็น ไอ้นี่เรา เป็นเมืองขึ้นของเราเว้ยเราก็เลยต้องสู้แล้วตอนนี้เลยกลายเป็นว่า ญี่ปุ่นก็มาช่วยเนี่ยตอนนี้เกิดแนวรบทั่วหมดเลยเนี่ยตอนนี้เหมือนสงครามโลกอีกรอบนึงแล้วอ่ะ <laughs> เนี่ยก็กลายเป็น Greater East Asian ตีกับ United Arabia ไปแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเรียกรวมพลก่อน มาทุกคน ต้องสู้แล้วผมกดคอแล้วครับ คอพันธมิตรทุกคนมาสู้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้แล้วครับแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวเกิดสงครามขึ้นมาอีกแล้ว โอเคมาลุย เดี๋ยว อาจจะค้างๆนิดนึงนะเพราะว่าพันธมิตรเราเยอะแล้วก็ ผมเรียกพวก เนี่ยไอ้เนี่ยมันตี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 นี่คือพับเพจนะครับพวก เมืองขึ้นของเราตอบรับเราหมดนะครับตอบรับการทำสงครามนะฮะ อยู่ดีๆมันประกาศใส่เราเองเลยนะทั้งๆที่มันก็เล็กกว่านะ มันอยากโจมตีอิหร่านไง ได้ รู้กันเดี๋ยวรู้กัน มาตีใครไม่มาตีมาตีเมืองขึ้นเรา ไป อัฟกานิสถานอ้าวอัฟกานิสถานจอยแล้วว่ะ ถ้างั้นเราไปสร้างไอ้นี่ที่อัฟกันนี่อะไรเนี่ย เยอรมันส่งเครื่องบินมาช่วยโอเคดี ถ้างั้นเราไปสร้างถนนให้อัฟกันได้ไหมอ๋อเขามาจอยเราในฐานะ เพื่อนไม่ใช่ในฐานะไอ้นี่ไม่ใช่ในฐานะของไอ้นี่เรา ไม่ใช่ในฐานะของเมืองขึ้นเรา มา เครื่องบินอยู่ไหน เครื่องบิน แล้วแนวรบทางโอ้โหเมื่อกี้มีนิวเคลียร์ <laughs> นี่ใครทิ้งนิวเคลียร์กูเดาว่า Japan แน่นอน เดี๋ยวเครื่องบิน แนวรบตรงนี้ ผมเปลี่ยนใจแล้วตรงนี้ยังไม่ ต้องตียูเครนยังไม่ต้องหาเรื่องยูเครนครับเรามา ไถไออังกฤษตรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องหาเรื่องยูเครนครับ ไถอังกฤษก่อน เมืองนี้มอสโกป่ะมอสโก เจาะเข้าไป ไป อันนี้18กองทหารเยอรมันใช่ปะ ไม่ใช่เดี๋ยว อ๋อมันเป็นกองกำลังคุ้มกัน เปลี่ยนเลย ตีโซเวียตตรงนี้ แล้วก็ไถมันขึ้นไป ไป โอเค ทีนี้เรา ต้องมีเครื่องบินช่วยด้วย เพราะว่ากองทัพหลักของ สยามของไทยของรัตนโกสินทร์เราเนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดเราใช้เครื่องบินเป็นหลักนะครับ ต้องใช้เครื่องบินช่วย กองทัพอากาศ ช้าจังเครื่องบินลำนี้ จึ๊บโอเคมา โอเคฟ้าเขียว ตรงนี้ฟ้าแดง ต้องหาเครื่องบินมาอีก ตรงนี้เซ็นทรัลรัสเซีย เครื่องบิน อันนี้เป็นวิง กี่ลำวะ300กว่าลำ วิงก็ได้อะอย่างน้อย เพื่อไม่ให้ฟ้ามันแดงอะนะ ยังแดงอยู่ดีวะ ตรงนี้ไหวไหม ไหวแต่ยังไม่มีเครื่องบินช่วย ไหวแบบกระท่อนกระแท่นเอาเครื่องบินมาช่วยก่อน Fighter Wing เครื่องบินใบพัด ก็ดีกว่าไม่มีป่ะ ช่วยกันหน่อย ส่วนเครื่องบินทิ้งระเบิด ตามมาติดๆครับ ต้องใช้อยู่แล้ว นี่โอเค โอเค เขียว โอเค เขียว เครื่องบินทิ้งระเบิดอยู่ไหน ได้ยินเสียงใครทิ้งนิวเคลียร์ <laughs> นี่อีกแล้วเหรอวะ นี่มันสงครามนิวเคลียร์ชัดๆ เครื่องระเบิด 7777 โอเค มาที่นี่ อ้าวไกลไปเหรอ อ๋อไกลเกิน 700ลำ 500ลำ มาที่นี่ ไว้ที่นี่ก่อน Japan Call โอเค ลูกไล่ Japan เขานะฮะ เอาไปที่นี่ โอเค เพื่อทิ้งระเบิด East Asia ตรงนี้อัน โอเค เอา นี่ออกก่อน ไม่ต้องโดดร่ม โอเคตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไป ผมไม่ชอบให้มันมีอะไรอย่างงี้นะมันอาจตลบหลังได้ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนถึงไหนแล้วเนี่ย <coughs> ที่พูดว่าถึงไหนแล้วนี่คืออันนี้มันเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะเข้าใจปะวะ <laughs> คือผมอัดอีกวันหนึ่งอ่ะแต่ในคลิปมันน่าจะเป็นคลิปเดียวกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปใหม่เลยถ้ามันดัน ขึ้น part ใหม่พอดีนะแต่กูคุยกับใครวะเนี่ย นั่นแหละช่างกูเหอะนะ ก็คือว่า ถึงตรงไหนแล้ววะถึงอ๋อรบกับ United Arabia เอากำลังจะจัดการแล้วก็ โอเคจำได้แล้ว <coughs> อ๋อก่อนอื่นนะครับผมขอ อีกนิดนึงนะฮะ ผมต้องขอบคุณคนที่โดเนทนะครับค่ารักษาแมวเข้ามานะอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับก็คือ แมวผมป่วยนะครับแมวเจ้าเวียนี่แหละไอตัวที่เป็นโลโก้ของช่องเราเนี่ยมันป่วยนะฮะมันเป็นโรคไตนะฮะแล้วก็มีเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับโดเนทเข้ามานะครับต้องขอบคุณมากนะฮะ ถึงมันจะไม่ใช่จำนวนเงินที่มากมายอะไรนะแต่มันก็เป็นกำลังใจนะครับ เอาใจไปเลยนะฮะ นะครับก็ต้องขอบคุณคุณคาทิสยาด้วยนะครับหรือว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้คาทิสยาหรือคาทิสยะอะไรสักอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม โอเคนะฮะ มาเข้าเรื่องกันเดี๋ยวเราจะโจมตี Unite of Britain นะครับโจมตีอังกฤษตรงนี้ โอเคนะแผนก็วางไว้แล้วเครื่องบินวางยังวะเดี๋ยว เครื่องบินวางแล้วแต่ยังไม่เขียว กำลังจะเข้าไป น่าจะเอาอยู่แล้วเอาอยู่ป่ะเดี๋ยวดูเครื่องบินก่อนนะ มี fighter wing อยู่ ระดับหนึ่งที่อิหร่านถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยว ไอ้นี่เลยเดี๋ยวผมผิดแล้ว Jet Tactical เนี่ย ไม่เอาสู้จนตายสิเอากลับไปซ่อม ส่วน Jet Wing เนี่ยฮะ Jet Wing มันเป็นเครื่องบินใบพัดนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ Jet Wing โทษที Fighter Wing อ๋อ Jet Fighter 1เหรอวะอ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเครื่องบินใบพัดโอเคเงี้ยถ้าเป็นเครื่องบินใบพัดผมจะไอ้นี่ผมจะเอาไปโละนะครับโดยการให้มันสู้จนตายไปเลยนะฮะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเจ็ตเนี่ยไม่ต้องโละแล้วให้มันกลับมาซ่อมถูกต้องโอเค อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงครับผมจำได้ว่ามีคนบอกว่าผมไม่อัพ tech นะครับจริงๆแล้ว tech เนี่ย อันนี้มันเป็นที่มันไม่มีอัพเนี่ยเพราะว่ามันอัพเต็มหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่ดูปีด้วยครับนี่มันปี1953แล้วครับ นะฮะไอ้ tech ตรงเนี้ยที่มันถึง1946นี่มันเต็มหมดแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้เราเล่นเป็นซีซั่น2ไงเล่นต่อจากเดิมไงเข้าใจใช่ป่ะ นะฮะเราอัพเต็มหมดแล้ว นะครับเรืออัพเต็มหมดแล้วครับสยามนี่เป็นแบบว่าไม่ใช่สยามรัตนโกสินทร์นะครับผมอาจจะเรียกผิดเป็นสยามอะไรขอให้เข้าใจนะเพราะว่ามันชินปากนะครับสยามบ้างไทยบ้างอะไรเงี้ยนะ โอเคมันชินปากผมนะจริงๆมันต้องชื่อนี้รัตนโกสินทร์ Socialist State นะครับเพราะว่าเรารวมกับ3ประเทศรวมกับลาวกับกัมพูชานะฮะ อ่ะ โอเคเข้าใจตรงกันนะ ต่อแล้วไม่รอแล้วลุย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เครื่องบิน ฟ้าเขียวแล้วครับคุมน่านฟ้าได้อยู่หมัด นะฮะ เราก็ช่วยอัฟกานิสถานดันเข้าไปนะตอนนี้อัฟกานิสถานอยู่กับเราแล้วใช่ไหม ใช่อัฟกานิสถานอยู่กับ Greater East Asian แล้วตอนแรกผมว่าจะตีมัน <laughs> โอเคไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันตอนที่ นะอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะแยก นะฮะแยก faction ออกมาเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มรบกับญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> น่าจะนะครับเพราะว่ามันเป็นสงครามเย็นนะมันใหญ่พอๆกันทั้งคู่นะ ที่ผมบอกว่าเป็นสงครามเย็นตอนคลิปที่แล้วตามชื่อนะครับแล้วก็มีคนบอกว่ามันสงครามเย็นยังไงไอ้ฝั่ง มันชื่ออะไรนะ United Arabia เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มันก็ใหญ่นะแต่ว่ามันใหญ่แบบไม่เท่าเรานะมันแบบห่างกับเราอยู่นะครับ ผมไม่ได้หมายถึงสงครามเย็นกับ United Arabia ผมหมายถึงสงครามเย็นกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งต่อไป เดี๋ยวเราจะแยก faction ออกมาอย่าลืมไปโหวตกันนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ตั้งนะครับแต่ว่าให้เตรียมตัวโหวตไปโหวตชื่อ faction นะครับผมเห็นมาคอมเมนต์กันใต้คลิป part แรกแล้วนะครับก็ชื่อเท่ๆทั้งนั้นเลยนะแต่ละคนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็ผมก็ทำคลิปออกมาได้ช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมี เรื่องที่บ้านนะครับมีคุณย่านะคุณย่าเพิ่งเสียไปนะฮะ มันก็เลยจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ โอเคแนวรบด้านนี้น่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ เป็นยังไงบ้างกองทัพยุโรป สายยุโรปนี่ก็ auto save โอเคสายยุโรปนี่น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่าเรามีญี่ปุ่นช่วยดันอยู่ด้วยนะ ไหวแหละนะครับฟินแลนด์ ยังมีกองทัพของเราช่วยกันโอ้อะไรเนี่ยมอสโกใช่ไหมนั่นไง สวัสดีสตาลิน <laughs> แต่สตาลินไม่ได้อยู่มอสโกนะครับตอนนี้มอสโกเป็นของอังกฤษนะครับ Union of Britain นะฮะ มันมาแตะชายแดนตรงนี้เราเลยวะ โอ้โหนี่กี่ลูกวะเนี่ย2 ลูกมอสโกที่เดียว นับเฉพาะเท่าที่เห็นด้วยนะผมเชื่อว่ามีอีกนะ <laughs> นะครับจักรพรรดิโหดสัตว์รัสเซียไม่ใช่โหดสัตว์ญี่ปุ่น โอเคตรงนี้น่าจะไปไหวแหละนะฮะ เพราะว่ากองทัพนี้เราน่าจะ ไหวแหละว่ามีญี่ปุ่นช่วยดันอยู่นะครับญี่ปุ่นมันโหดนะครับตอนนี้ ญี่ปุ่นในจักรวาลนี้โหดมากนะครับ โอเคนะ นี่เราจะให้2กองทัพนี้ช่วยกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันว่างงานแล้วนะฮะ ต้องมีคนคุมชายฝั่งไหม ยังก่อนแล้วกันนะ หรือกูจะประมาทไปว่าช่างมันเถอะนะผมว่าไม่ต้องคุมหรอก เรามาดันตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ย อยู่ในนี้ด้วยสิ อ่ะกดผิดอีกแล้วครับเอาใหม่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะครับ เดี๋ยว stop ก่อนโอเค มันไม่ได้เล่นต่อเนื่องไงมันก็เลยแบบว่ากระดุกกระดิกอ่ะเข้าใจคำว่ากระดุกกระดิกป่ะ ไม่เข้าใจก็เรื่องของมึงกูคุยกับใครวะเนี่ย ตรงนี้ โอเค บุกเข้าอยู่ไหน บุกเข้าโซเวียต ต้องอย่างนี้ ไป กองทัพอากาศ เฮ้ยนี่มันกองทัพเรือกองทัพเรือคุมน่านน้ำได้ใช่ไหม ได้งั้นก็ไม่ต้องถ้าเรือคุมน่านน้ำได้ก็ไม่ต้องมีกองทัพชายฝั่งครับหมายถึงว่าไม่ต้องมีคนคุมชายฝั่งนะ ฝั่งที่เป็นทหารบกอ่ะไม่ต้องคุมเพราะว่าเรือเราคุมได้อยู่แล้วเครื่องบิน ก็ฟ้าเขียวนะครับ ตรงนี้ทำไมฟ้าแดง อ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้เราชนะแล้วนี่ใช่ไหม เหลือนิดนึง ใครคุม ไอ้นี่คุมอยู่ ก็ดันเข้าไปเลยไม่ต้องเหลือไว้ครับ ไป ไปสิ ต้องบังคับไหม เข้าไปเลยด่วนๆ เพราะว่าเราจะย้ายเครื่องบินที่ช่วยตรงนี้ไปช่วยตรงอื่นนะครับ จัดการให้เร็วเลย โอเคทหารอังกฤษ ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว ตายซะโอเคครับอ่ะแล้วก็ ขึ้นไปช่วยตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ ผมบังคับเข้าไปเลย ก็ว่ากัน ตรงนี้เราบุกเข้าไป ดันเข้าไปตรงนี้เลย โอ้โหนี่มันแตกไปกี่สายเนี่ย ช่วยดันครับมาทางนี้ เฮ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปกลับ ประมาณนี้โอเคดันเลย ดันเข้าไปครับเครื่องบินที่เคยช่วยตรงนี้อยู่ไหนนี่เหรอ เราจะมาช่วยตรงนี้แทน เรามีเครื่องบินกี่ลำพันลำ พันลำเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับสนามบินนี้ได้รับได้ 1,600 ลำ บินถึงปะถึงสบายเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้ว ตรงนี้ ฟ้าเขียว บุกเข้าไป ไหวแหละ เรียบร้อยครับโซเวียตยูเนียนแพ้แล้วสตาลินเลิกเก่าได้แล้วครับสตาลิน <laughs> โอเค คราวนี้ก็เหลือแต่อังกฤษใช่ไหม พลร่มเรามาถึงตรงนี้ยังวะ เรามีพลร่มเยอรมันอยู่อะ เดี๋ยวผมดูที่ว่าผมเตรียมพลร่มเรียงเพราะว่า มีความคิดนะครับว่าจะให้พลร่มเรากระโดดเข้าไปที่เกาะอังกฤษนะครับ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ เฮ้ยผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมสั่งเกณฑ์ทหารเยอรมันตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ทหารเยอรมันเป็นของเราเราสั่งเกณฑ์ไหนวะ deploy recruit โซว่า สยาม ยูนานพลร่มยูนาน พลร่มเยอรมันสั่งเกณฑ์ไปแล้ว ให้เกิดที่เบอร์ลินแล้วกัน ตอนนี้เบอร์ลินเป็นเมืองหลวงอยู่นะฮะ ให้เกิดที่เบอร์ลิน พอไหม manpower พอทุกอย่างพอโอเคก็รอมันนิดนึงนะฮะอย่าใจร้อนโอเค กูคุยกับใครวะเนี่ยกูพูดกับตัวเองกูบอกตัวเองอย่าใจร้อน ฟ้าเขียวหมด น่านน้ำคุมหมดโอ้ ผมว่านะ อ๋อมีตรงนี้ที่ไม่ได้ที่คุมไม่ได้นะครับน่านน้ำสีแดง แล้วก็ทะเลแดง คุมไม่ได้เพราะเป็นของอาระเบียอยู่นะครับเป็นของอาหรับ แต่อ่าวเปอร์เซียคุมได้แล้ว auto save auto save ถี่นิดนึงนะครับเพราะว่าผมกลัวเกมมัน crash นะฮะ แล้วเวลา auto save มันก็จะกระตุกกระตุกหน่อย ตรงนี้เราน่าจะคุมอยู่อย่างสบายๆเครื่องบิน โอเคถ้ามีเครื่องบินช่วยอ่ะ ไม่ยากนะฮะถ้าเครื่องบินมาช่วยได้